สวัสดีครับนี่ก็แนะนำปืนเจลนะครับผมหน้าสัตว์ แนว AK นะครับ47นะครับเป็นสีดำนะฮะรุ่นนี้จะดุดันหน่อยนะครับก็นะฮะเป็น number AK47-J11 นะครับเป็น Gen 11 นะครับ ครับก็โอเคนะฮะน่าสะสมนะนี่ก็จะมีแบตเตอรี่ให้พร้อมนะเพราะเป็นเจลนี่ส่วนใหญ่จะพร้อมเล่นเลยนะครับผม ก็จะมีเนี่ยฮะให้ดูกัน มีคู่มือให้เนาะแล้วก็มี สายชาร์จและแบตเตอรี่เราใส่ไปแล้วฮะเนาะเป็นก้อนยาวนะครับแล้วก็มีแว่นตาให้ นะครับมีแว่นตามีลูกกระสุน500 นัดก็5ถุงก็ 2,500 นัดนะฮะอื่นก็ไม่มีอะไรก็มี magazine นะครับในกล่อง magazine นะฮะประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรนะครับประมาณนี้ก็ถือว่าพร้อมเล่นนะครับพร้อมส่งครับเปิดตัวที่ราคาอยู่ 3,590 เองนะฮะก็มีคูปองลุ้นรางวัลฮะสิ้นปีนะครับถ้าโชคดีได้รางวัลใหญ่ไปเลยครับผมโอเคนะครับทำการทดสอบเนาะโอเคอันนี้ผมก็เติมกระสุนก่อน นี่นะครับ กดมาทางนี้นะครับผมกระสุน นะครับน่าเล่นนะฮะรุ่นนี้ แล้วก็ใส่กระสุนเจลไป หาก็บอกอะไรที่ใส่ก็ได้นะฮะ แล้วแต่สะดวกเนาะก็กรอกเข้าไปนะฮะกระสุน ปืนเจลนี่สนุกครับรุ่นนี้ AK จะยิงได้เยอะนะฮะถ้าลงสนามก็น่าจะ ได้เปรียบนะครับถ้า ลูกค้าชอบที่ว่าลูกดกๆนะฮะ คือมันจะยิงได้เยอะมากฮะ โอเคนี่มันจะเป็น นะครับ เบามากนะฮะแต่ก็ถือว่าเป็น blowback ด้วยนะฮะรุ่นนี้ <laughs> ไฟฟ้าครับผม เกี่ยวเข้าไปเหมือนกับปืนรุ่นพี่ <laughs> นะครับ นะฮะ ก็ไม่มีโหลดกระสุนนะฮะแต่เราก็ยิงไปได้เลยนี่ก็ safe นะครับผมเหมือนกับปืนบีบีกันเลยฮะอันนี้ก็ semi นัดเดียวนะฮะ เดี๋ยวผมยิงครับ โอ้โห ก็จะปั่นมาโอ้โหโอ้โหมาละโอเคนะฮะเริ่มมานะครับทำกัน นะฮะกด ทดสอบยิงก่อนฮะ ความแรงเท่าไหร่เอ่ยนะฮะแรงอยู่นั่นเนี่ย นี่180แน่ เบาๆ180 163 169 184 181โอ้โหก็ถือว่าประมาณนี้ ตามความจริงนะฮะเนาะ ไม่มีการโกหกนะโอ้ผมยิงละ เท่มากนี่เราก็ปรับได้นะฮะ แต่เราเข้าขนาดไหน นะครับยิงไปเลยนะครับ โอ้โหเนี่ยมันนะปืนเจลนี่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 โอ้โห นี่แน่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 โอ้โหยิง full auto ปรับมาตรงกลางนี่ ยิง เนี่ยมี blowback เลยนะฮะ blowback โอ้โหสนุกฮะสุดยอดนะครับสนใจทักมาที่ร้านบีกันพะเยาเรานะ ราคาไม่แพงด้วย <laughs> พร้อมเล่นสนุกสนุกสะสมได้ยิงในสนามได้ ปืนเจล 3,590 บาท สนใจทักทางไอดีไลน์ร้านบีกันพะเยาได้เลยครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ